สวัสดีค่ะ มินเองนะ เคยไหมพอรถติดปุ๊บ ซวยแล้ว งานล่มปั๊บ ชิบหายแล้ว เวลาเกิดอะไรแย่ๆขึ้น มันไม่ใช่แค่เหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกแย่ แต่มันคือคำที่เราใช้กับตัวเองตอนนั้นต่างหาก วันนี้มินอยากชวนคุยว่า แค่เปลี่ยนคำพูดในหัวต่อเหตุการณ์เดิมๆ ความคิดเราก็เปลี่ยน และนั่นอาจเปลี่ยนชีวิตทั้งช่วงของเราเลยก็ได้ คำพูดไม่ใช่เรื่องเล็กนะ มันคือกรอบความคิด สมองเราไม่ได้เห็นความจริงตรงๆ แต่มันตีความผ่านภาษาที่เราคิด ตัวอย่างง่ายๆ ถ้าฝนตก แล้วคุณบอกตัวเองว่า โอ๊ย เซ็ง ก็เครียด แต่ถ้าคุณพูดว่า ดีแฮะ ได้เดินช้าๆ ฟังเสียงฝน ใจเย็นเฉยเลย เหตุการณ์เดียวกัน แต่ความรู้สึกคนละแบบ เพราะคำที่ใช้ต่างกัน เพราะงั้นคำที่เราใช้กับเหตุการณ์เล็กๆ ในแต่ละวัน ค่อยๆ สร้างโลกในหัวของเรา ถ้าคุณพูดแต่คำแบบ ล้ม เหนื่อย หมดแรง แพ้ ไม่แปลกที่สมองจะเชื่อว่า โลกมันน่ากลัวขนาดนั้นจริงๆ มีงานวิจัยจากฮาร์วาร์ดพบว่าแค่เปลี่ยนคำจาก ฉันกำลังเครียด เป็น ฉันกำลังตื่นเต้น อัตราความมั่นใจและผลลัพธ์ในการพรีเซนต์ของคนกลุ่มทดลอง เพิ่มขึ้นแบบมีนัยสำคัญเลยนะ อีกตัวอย่างคือนักกีฬาระดับโลกหลายคน เวลาเจอสถานการณ์กดดัน เขาไม่พูดว่ากลัวแพ้ แต่พูดว่า นี่คือสนามที่ฉันรอคอยจะเล่น เพราะคำพูดเปลี่ยนทิศทางของพลังงาน จากหลุดเป็นโฟกัส จากจมเป็นกระโดด มินอยากชวนสังเกตคำที่เราชอบใช้กับตัวเองง่ายๆว่า เวลาคุณทำพลาดคุณพูดกับตัวเองว่าอะไร ทำไมโง่อย่างนี้ อีกแล้วเหรอวะ ไม่มีใครรักหรอก ลองเปลี่ยนมั่ง เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะลองอีกแบบ แค่นี้ยังไม่จบ ไม่ใช่เขาไม่รัก แต่บางคนยังไม่เข้าใจเรา ไม่ต้องถึงกับโลกสวยนะ แต่แค่ให้คำพูดมันเปิดทางให้เรามองเห็นทางออก แทนที่จะปิดทุกประตูซะหมด ฝึกเปลี่ยนคำก็คือฝึกเปลี่ยนกรอบความคิด เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการสังเกตคำพูดในหัว เวลาเจอเรื่องแย่ แล้วเปลี่ยนคำให้เป็นกลางขึ้น ไม่ต้องถึงกับบวกสุดโต่ง 2. พูดออกเสียงมาเลยถ้าทำได้ เช่น เรายังไหวอยู่ หรือ เดี๋ยวเราจะหาวิธีใหม่ เหมือนเวลามีคนพูดไม่ดีกับคุณแล้วคุณเสียใจ บางทีคนที่พูดแย่กับเราที่สุด ก็คือเสียงในหัวตัวเราเองนี่แหละ แล้วเราจะรักใครได้ยังไง ถ้ายังพูดไม่ดีกับตัวเองเลย เพราะคำที่ใช้ทุกวันคือเมล็ดพันธุ์ของชีวิต คำบางคำเหมือนน้ำยาฆ่าวัชพืช แต่คำบางคำคือปุ๋ยที่ทำให้ใจเราโตขึ้น คำว่ายัง เช่น ยังไม่เก่ง ดีกว่า เราไม่เก่ง ยังไม่เจอ ดีกว่า เราไม่มีใครเลย ยังไม่ได้นอน ดีกว่า ไม่ได้นอน ลองเติมคำว่ายังไปในเรื่องที่คุณท้อดูนะ มันคือพื้นที่ของความหวัง และอย่าลืมว่าคำพูดของเรา คือสิ่งที่สมองเราเชื่อที่สุด มันฟังเราพูดทุกวันมากกว่าใคร แล้วคุณอยากให้สมองเชื่อว่าอะไร เพราะงั้น คราวหน้าเวลาอะไรไม่เป็นอย่างใจ อย่าเพิ่งรีบพูดกับตัวเองว่า เฮ้อ ผิดหวังอีกแล้ว ลองเปลี่ยนเป็น เออ งวดหน้าเอาใหม่ เราอาจจะยังไม่เจอเลขเด็ด แต่เราจะไม่หยุดหามัน เพราะบางทีสิ่งที่เราควบคุมได้ในโลกนี้ อาจไม่ใช่เหตุการณ์ แต่คือคำพูดของเราเอง แล้วเจอกันตอนหน้านะคะ